ดาวอังคารนั้นทหารยังแข็งอยู่ครับ พระศุกร์ยังสว่าง ฉะนั้นวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 ตัวเด่นนั้น สำหรับแฟนๆ YouTube นะครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อคุณจะไม่พลาดความรู้ดีๆ ที่ผมจะนำมาเสนอคุณ อย่าลืมนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาตามดาว พักหลังเนี่ย ผมตามดาวแต่เขาเคลื่อนวันที่จะว่าไอ้ดาวเนี่ยจะเปิดเผยตัว มันเหมือนเล่นซ่อนแอบเหมือนกัน แต่ก็ไม่ว่าครับ ถ้ามีโอกาสมาแก้ไขได้ทันเราก็จะแก้ไข ดาวที่ยังเด่นในตำแหน่งชื่อเสียง ดาวตัวปุตตะนั้นคือดาวอังคาร ดาวอังคารนั้นทหารยังแข็งอยู่ครับ ถึงตอนนี้จะวุ่นวายยุบไม่ยุบอะไรก็แล้วแต่สามยังกลายเป็นดาวโดดเด่น พระศุกร์ยังสว่าง แถมดาวราหูแอบซุกซ่อนอยู่ ท่านคงรู้แล้วครับ ผมเปิดเผยมาเบาๆแล้ว ฉะนั้นวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 ตัวเด่นนั้นคือเลข 3 ตัวรองไม่ห่างกันเท่าไหร่ คือดาวพระศุกร์คือเลข 6 สุดท้ายแอบซ่อนคือเลข 8 สรุปเลยครับ 3 6 8 ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ
เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดแชร์ ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ